อาถรรพ์ตำราครูแรง
หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม อย่าเล่นครูแรงปาฏิหาริย์วันพบตำราในโพรงไม้ ในขณะที่จำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนพระภิกษุชื่อเจมได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราเป็นสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้แต่เอาออกมาไม่ได้เพราะตำราเล่มนั้นมีอาถรรพ์แรงมาก คล้ายมีเทพและเทวดารักษาจึงได้ชักชวนพระกวยให้ไปดูปรากฏว่ามีตำราอยู่ในโพรงไม้จริงๆมีรอยคนเอาพวงมาลัยและดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาที่ใต้โคนไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่าและอธิษฐานว่าถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ให้ไหม้ให้หมด แต่ปรากฏว่าธูปได้ไหม้ไม่หมดพระภิกษุกวยจึงได้เสี่ยงสัตย์อธิษฐานขึ้นมาใหม่ว่าถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ข้าพเจ้าจะนำเอาตำราเล่มนี้ไปทำประโยชน์แก่วัดและช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น แล้วก็จุดธูปขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายปรากฏว่าธูปได้ไหม้หมดทั้ง3ดอกหลวงพ่อกวยท่านจึงได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำราและอัญเชิญเอาตำราเล่มนั้นมาเก็บรักษาไว้ เกี่ยวกับตำรานี้มีคำร่ำลือกันว่าก่อนหน้านั้นมีคนคนหนึ่งได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้านได้เกิดเหตุวิบัติเจ็บไข้ล้มตายจึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ที่ดังกล่าว พระภิกษุกวยเมื่อได้ยินข่าวดังนั้นก็มาเปิดตำราดูก็ปรากฏว่ามีลายลักษณ์อักษรบอกไว้ในตำราว่าตำรานี้ห้ามเอาไปไว้ในบ้านใครๆทั้งสิ้นมิฉะนั้นจะชิบหาย ท่านจึงได้ศึกษาตำรายันและคาถาจากตำราเล่มนี้ปัจจุบันตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่วัดโฆสิตารามหน้าปกเขียนว่าครูแรงเขียนด้วยหมึกสีแดงนับว่าหลวงพ่อกวยท่านเป็นพระที่ได้ตำราแปลกกว่าพระอื่นๆทั่วไป พระอาจารย์ของหลวงพ่อกวยนั้นมีหลายองค์ด้วยกัน อย่างเช่น หลวงพ่อศรีวัดพระปราง เรียนวิชาแหวนนิ้วและยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ยันแรกที่หลวงพ่อสำเร็จ และท่านมั่นใจในยันนี้มาก นั่นก็คือยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อกวยมักใช้ปลุกเสกพระเครื่องและเครื่องรางต่างๆของท่าน ท่านมั่นใจในยันนี้มากๆ พระเกจิอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งก็คือ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อเท่าวัดค้างคาว ได้เรียนวิชาทำแหวนแขน ตะกรุด มีดหมอ และอื่นๆ หลวงพ่อเท่าวัดค้างคาว เรียนผ้ายันค่ายกล อีกองค์หนึ่งก็คือ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา เรียนวิชามนจินดามณี พระอาจารย์ของท่านอีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อแบนวัดเดิมบาง เรียนวิชาทำผ้าขอด ผ้าขอดของหลวงพ่อกวยนั้นดังมากและหายากมากๆ นอกจากนี้หลวงพ่อกวยก็ยังเค
ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม